คลิปนี้หน้าตาปังก็จะแบบเขียวๆแร่ๆเลยนะ <laughs> ปังไม่ได้ปังไม่ได้แบบแต่งหน้า โอ้ย ไม่ได้ปกติก็ไม่ได้แต่งอะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทาปากไงอืมก็เลยแบบซีๆเสียวๆนี่ สามีซื้อมา มาต้มข้าวโพดกันนี่ข้าวโพดหวานนะข้าวโพดหวานบ้านเรานี่แหละ ซื้อมาสองวันแล้ว สองวันแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้มเดี๋ยวมันจะจืดก่อน ปังเป็นคนชอบกินข้าวโพดมากเลยปังมีแบบกระป๋องด้วยนะ มันจะต้องแบบเนี้ย เป็นแบบกระป๋อง เวลาปังนึกอยากกินปังก็แค่แบบเปิดกระป๋องแล้วเทน้ำแล้วปังก็กินเลย เพราะว่าเวลาที่กิน กินข้าวโพดอะรู้สึกว่าแบบการ การขับถ่ายมันดี ตอนแรกว่าจะเอามาแกงไม่แกงละ ต้มดีกว่า ฝักมันก็มันก็สวยอยู่เด้ ตอนแรกผมว่าจะเอามาแกงเลียง เพราะว่า แมงลักมันก็กำลังงาม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ ปาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกิน ข้าวโพดต้มที่ใส่เกลือ แล้วเวลาที่เราไปซื้อกินอ่ะ ตอนที่อยู่ไทยอ่ะ ปังก็จะถามว่าค่ะว่าแบบใส่เกลือหรือเปล่าคะอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาชอบต้มใส่เกลือกันนะเนาะเขาชอบต้มใส่เกลือแล้วก็ชอบเอ่อ ชุบน้ำตาลมาแล้วอ่ะ ที่ไทยนะบางบางบางร้าน ส่วนใหญ่เลยแหละ แต่ถ้าปังเจอร้านไหนที่เขาต้มแบบธรรมชาติโดยที่ ไม่ได้ไม่ได้ชุบน้ำเกลืออย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้ต้มใส่น้ำตาลอย่างเงี้ย ชอบมาก บางร้านเขาจะต้มใส่น้ำใบเตยแล้วเขาก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยทุกคนบอกว่ามันไม่ มันไม่เสียบมันไม่อร่อย คลิปนี้หน้าตาปังก็จะแบบเขียวๆแร่ๆเลยนะ <laughs> ปังไม่ได้ปังไม่ได้แบบแต่งหน้า โอ้ย ไม่ได้ปกติก็ไม่ได้แต่งอะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทาปากไงอืมก็เลยแบบซีๆเสียวๆนี่ สามีซื้อมา เบาแก๊ส รู้ไหมลูกอะไร นี่เลยที่เขาบอกว่าตูดมันลูกพีชลูกพีชอันนี้คือลูกพีชนะที่แบบว่าผู้หญิงเขาจะชอบแบบว่า นะผู้หญิงตูดมันลูกพีชนี่นะเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นลูกพีชใช่ไหมมันจะมีร่องเนี่ย ฮะ สามีซื้อมา ลำพังปางไม่หรอก <laughs> เพราะเป็นคนไม่ชอบกินผลไม้ อันนี้มันยังไม่ ไม่งอมมาก มันบีได้นะ เม็ดมัน แต่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้ว่าไป กินได้นานๆที ช่วงนี้ก็ไม่แพงหรอกเพราะมันเป็น เป็นฤดูกาลของมันอ่ะ อันนี้ออกเปรี้ยวๆ หวานๆเปรี้ยว เพราะว่ามันยังไม่แล้วนะ มันยังไม่สุก ถ้าสุกมันจะหวาน ดิบๆแข็งๆมันก็จะแบบน่าจะเปรี้ยว ถึงว่าสามีไม่กิน นางกินแต่ไอ้ลูกนิ่มๆ ก็เลยบอกนะว่าไม่ต้องเอาใส่ตู้เย็นเอาวางไว้ข้างนอก เดี๋ยวมันจะได้สุกถ้าใส่ตู้เย็นมันก็เหมือนชะลอการสุกของเขาเนาะ เอากินกินรอข้าวโพดอันนี้ กินรอข้าวโพดสุก นี่เรานึกขึ้นได้ว่าต้องมีใบเตยอยู่ มาซื้อใบเตยมา ต้มข้าวโพดจนจะสุกแล้ว ต้มต้มข้าวโพดจน จนจะสุกแล้วเพิ่งเพิ่งนึกได้ แล้วใส่ใบเตย เราก็ขมวดมัน ง่ายๆแค่นี้เอาซื้อใบเตยมาว่าจะเอามาทำไอ้ ขนม ขนมอะไรขนมถ้วย <laughs> นึกไม่ออก จุปะ สุกแล้ว เต่งตึง ตึงเต่งมาก หอมมาก หอมใบเตย ชุบ สามท่อนพอ นี่